สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเบนนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะเบนจะพาทุกคนมา เบนแกะถุงแล้วเนาะ อันนี้คือการทดลองนะจ๊ะ อันนี้คือค่ะ อันนี้เบนเก็บแต่วันที่9นะคะพฤษภา2021เนาะจ๊ะ อันนี้เบนสิพามาเบิ่งนะคะสำหรับสมาชิกผู้ใดได้รับไปนะคะ ว่าขั้นตอนในการอนุบาลหรือว่า หลังจากได้รับแหนแดงไปแล้วควรจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ สมาชิกที่ได้ไปนี่ ดอกเพิ่นก็สิบ่ได้ใหญ่คือจั่งมองเห็นที่เบนถ่ายในเพจนะคะ ดอกก็จะเป็นน้อยๆสินะคะกว่าจะไปฮอดสมาชิกนะคะ กว่าสิไปฮอดลูกค้าก็สิดอกก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ นี่น้อยๆฝอยๆจังซี่นะคะก็จะบ่ดอกใหญ่คือเบนทายเนาะเพราะว่ามันก็ดอกใหญ่แบบนี้แหละ อันที่จริงอ่ะก็ดอกใหญ่แบบนี้ แต่ว่าผ่านการขนส่งหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ขนาดแต่วันที่9นะคะ 9 10 11 12 13 14วันนี้ก็วันที่14แล้วเนาะ5วันนะจ๊ะ5มื้อก็โอเคนะคะบ่เน่าบ่เสียนะคะแหนแดงก็ยังคงสภาพ ยังเขียวๆอยู่นะคะ อาจจะมีเหลืองบ้างนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ ขาดอาจจะใส่ธาตุอาหารอยู่ในใบนี้ไปบ้างนะคะแล้วเบนก็เลยสิพามาเบิ่งในการเตรียมนะคะ เตรียมแปลงนะคะสำหรับสมาชิกที่ได้ไปเนาะ อันนี้เบนใส่น้ำไปแล้วนะคะไม่ได้ใส่น้ำหลายนะคะ ประมาณข้อ2ข้อนิ้วนี้นะคะ เบนสิพามาเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็เป็นดินนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีดินไร่ดินนากะสามารถซื้อดินเหนียวที่ปลูกบัวได้นะคะ ทุกคน ดินเหนียวที่ปลูกบัวเนาะ เบนก็สิใส่ดินอยู่ในไร่นาเบนนะคะเห็นนะคะ ดินอันนี้เนาะ เบนก้นมานะคะ เบนก็สิมาบีบใส่นะคะ เพราะว่าอันนี้ที่ว่าต้องใส่ดินเพราะหยังรู้ป่ะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ มันบ่คือหน้าหนาวนะ หน้าหนาวนี่เบนจะบ่ใส่ดินเลยนะคะ สามารถอนุบาลในน้ำได้เลยนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนนี่น้ำเพิ่นร้อนหลายนะคะเฮาได้ไปจั่งซี้ เฮาก็ต้องไปอนุบาลไว้ก่อนนะคะ เบนทันได้ใส่ปุ๋ยหยังนะคะ ทุกคน อันนี้สูตรนี่แต่ละช่วงก็บ่คือกันนะคะ อันนี้ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ หน้าหนาวก็บ่ได้ใส่ดินนะคะ แต่หน้าร้อนก็มีอัตราที่ว่า ได้ไปแล้วย่านแบบพืชของแต่ละคนนี่แบบเสียหายนะคะ ก็เลยแนะนำเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ ใส่ดินไปประมาณ2กำมือนะคะ หรือใส่ไปประมาณกิโลหนึ่งก็ได้จ้ะ สั่งว่าประมาณกิโลหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่มีดินไร่ดินนากะสามารถใส่ดินเหนียวที่ปลูกบัวนะจ๊ะเนาะ มันก็สิบี้ๆนะคะ ทุกคน มันก็จะบี้ๆเนาะ บี้ก้นมาจากไร่นา นะคะ วิธีเตรียมเนาะ อนุบาลไว้ก่อนนะจ๊ะ เวลาเพิ่นขยายเต็มสองกระบะนี่แล้วเราค่อยไปขยายต่อนะคะ เอาไปขยายเอาไปเลี้ยงต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อนุบาลไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นผ่านการขนส่งทุกอย่างนะคะ รับประกันว่า แหนแดงของเบนนี่ เก็บไปแล้วนี่ก็สิบ่ได้เน่านะคะ เพราะว่าเบนก็สิเก็บให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนเนาะเบนค่อยแพ็คนะคะส่งลูกค้าเนาะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณขีดกว่านะจ๊ะเนาะอันนี้ประมาณขีดกว่า เบนก็สิ ใส่ลงไปเลยนะคะก็สิเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ เป็นฝอยๆแบบนี้ อันที่จริงก็หลายแล้วนะเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่คือการทดลองนะจ๊ะคน ก็จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้แหละได้ไป เนาะ เราก็อนุบาลไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะมาเฮ็ดแบบนี้ ควรจะเฮ็ดตอนยามมื้อแลงนะคะเพราะให้เขา ปรับสภาพนะคะ ถ้าทำมื้อเช้านี่แดดจะร้อนนะคะ อากาศร้อนเนาะ นะคะเราก็ เป็นว่ามันหลายไปเนาะอันที่จริงเราต้องใส่หน่อยก็บางๆกว่านี้เนาะแต่นี่ก็หลาย นี่นะคะ นี่ เราก็อนุบาลแบบนี้ไว้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ อนุบาลแบบนี้ไว้1อาทิตย์ แล้วเราค่อยเอาขี้งัวหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าขี้ไก่ขี้หมูนะคะ มาใส่นะคะ แล้วแต่ทุกคนในพื้นที่มีหยังก็ใส่นะคะ ใส่พวกฮอร์โมนไข่ ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่หรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆได้นะคะ อันนี้เพิ่น แบบว่าเพิ่นเป็นพืชอินทรีย์อยู่แล้วนะคะเพิ่นชอบแบบปุ๋ยคอกนะคะ เป็นว่าหยังก่อพวกปุ๋ยเคมีเพิ่นบ่มักนะจ๊ะเพิ่นมักอินทรีย์นะจ๊ะเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการ อนุบาลนะคะ มันก็สิดอกน้อยๆแบบนี้เนาะได้ไปฮอดลูกค้าแล้วลูกค้าอย่าตกใจเด้อค่ะ มันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าผ่านการขนส่งนะคะ เพิ่นอาจจะบ่ได้ดอกใหญ่เหมือนที่เห็นทางเพจลงรูปนะคะ อันนี้คือเก็บสดๆใหม่ๆนะคะ เพิ่นก็จะดอกใหญ่แบบนี้นะคะ บานผ่านการขนส่งแล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเก็บไว้ตั้งแต่วันที่9เนาะ คือส่งให้ลูกค้าแล้วเฮามาแบบว่าบันทึกวิดีโอไว้ให้ลูกค้าเบิ่งนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเบนจะปักหมุดเป็นคลิปแรกเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่ได้รับไปนะคะ แล้วก็ผู้ใดมีปัญหาหยังก็สามารถทักมาถามเบนได้นะคะ สำหรับ แหนแดงที่มันสีแดงนะคะ มันขาดสารฟอสฟอรัสนะคะ ทุกคนใน แดงแดงขาดธาตุฟอสฟอรัสหลักมันก็เลยเห็นให้ เขาเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่เขาเลยเอิ้นแหนแดงนะคะ เห็นไหมคะ นี่อันนี้จะสีเขียว เพราะว่าเขาธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ อันนี้ขาดสาร ขาดฟอสฟอรัสนะคะ แล้วที่นี่ คงจะไปหูมานะคะ <laughs> ว่าขาดสีแดงเพราะว่าขาดแต่ก่อนหนึ่งหูแต่ว่าขาดธาตุอาหารนะคะ แต่ห้าบ่หูว่ามันขาดธาตุอาหารอย่างนะคะ ตอนนี้หูแล้วนะคะ ขาดธาตุฟอสฟอรัสนะคะ แล้วที่นี่ก็เลยหูอีกมาอีกว่า ต้องใส่ขี้ไก่นะคะ ถ้าเป็นสีแดง เพราะว่าในขี้ไก่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน นี่แบบว่าเบนปล่อยไว้เลยนะคะ ปล่อยไว้แต่เป็นตัวอย่างให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่านี่ทำไมเขาเอิ่นว่าแหนแดงนะจ๊ะจะสีแดงแบบนี้เนาะ เมื่อธาตุอาหารครบถ้วนเขาก็จะสีเขียวนะคะ ทุกคน นี่จ้าดอกก็จะสวยๆ ดอกก็ใหญ่เมื่อคือกัน แต่ว่าหางเป็นสีแดงเนาะ มันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ โอเคนะคะทุกคน เบนก็จะปล่อยแล้วนะ ปล่อยไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเบนก็จะพาทุกคนมาเบิ่งนะคะ เบนจะ เติม ปุ๋ยคอกนะคะ ในแปลง แหนแดงของเบนนะคะแต่อันนี้เบนจะทิ้งไว้อีก1อาทิตย์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ อีก1อาทิตย์เบนจะมาอัปเดตแล้วเบนจะมาใส่ปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้เบนว่าสิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนตัวนี้จะเป็นขี้ไก่นะคะ อันนี้จะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวกกับขี้วัวนะคะ อันนี้จะใส่เฉพาะขี้ไก่อย่างเดียว สูตรนี้คือใส่ดินนะคะ ปกติเบนก็ไม่ใส่ดินเนาะ อันนี้คือสำหรับ เดินทางเนาะจ้ะเดินทางไปไกลเราก็ต้องควรที่จะแบบเอาเพิ่นมาปรับสภาพหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็น้ำเบนเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะบ่แม่นประปาภูมิภาคสำหรับผู้ใดที่เป็นประปาภูมิภาคนะคะคลอรีนเพิ่นก็สิหลายกะถ้าจะสร้างกะแนะนำให้ทุกคนเปิดทิ้งไว้อย่างน้อย 2-3 มื้อก่อนนะคะ เพื่อให้คลอรีนเพิ่นระหาเหยนะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เบนกะสิขอตัวไปแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเบนใส่ขี้ดินอีกแปลงหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยจ้า เพราะว่าเฮ็ดให้มันเต็มแปลงเนาะเพราะมันขาดอยู่แล้วเบนก็เลยมาเฮ็ดปกติเบนก็บ่ได้ใส่ขี้ดินเด้ เบนก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ขี้ไก่เลยเนาะจ้าเพราะว่า ของเฮาอ่ะเฮาเก็บจากแปลงเฮามาขยายเนาะเฮาสามารถเก็บจากแปลงเฮามาขยายได้เลยเนาะมันก็เลยแบบว่าบ่ต้องแบบว่ามาพักหรือว่ามาอนุบาลนะคะเบนบ่ต้องอนุบาลเนาะเบนก็สามารถที่จะ เลี้ยงได้เลยนะคะ โดยตรงโดยที่ว่าเฮาเปิดน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะเบนใส่บ่หลายนะคะขี้ไก่ประมาณกำมือนี่นะคะอุ้งมือหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนกับน้ำกล่องโฟมหนึ่งนี่ก็ประมาณ22 ลิตรนะคะ เบนก็สิเปิดสูงกว่านี้นะแต่อันนี้คืออนุบาลเบนจะบ่ใส่สูงนะคะเบนจะใส่ปิมๆใส่ปิมๆให้เพิ่นน้ำหน่อยๆนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเนาะเบนจะแพนกล่องไปหมองที่เบน เลี้ยงนะคะมื้ออื่นที่เบนจะ เติมฝุ่นนะคะเบนจะเติมฝุ่นมื้ออื่นเดี๋ยวเบนจะแพนกล่องไปนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคน ส่วนนี้คือเบนเก็บไปมื้อเช้านี่นะคะ เบนเก็บไปมื้อเช้านี่เบนจะมาใส่ฝุ่นนะคะ มื้ออื่นเนาะตอนเย็นจะมาใส่ช่วงเย็นนะคะบ่ใส่ช่วงเช้าเนาะเพราะมันน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว น้ำร้อน สวัสดีค่ะพี่นิดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ พอดีไม่อยู่ตรงแปลงแหนแดงเบน Wi-Fi บ่ฮอดเบนก็เลยใส่เปิดอัน อินเทอร์เน็ตมือถือเนาะ มันก็เลยแชร์บ่ได้เนาะ ค่ำแล้วตอนนี้6:20แล้วเนาะจ้ะ6:20ก็ทันได้มืดเนาะทันได้มืดปานใดขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆครับไปทำงานเหรอวันนี้ไปทำงานหรือยัง สงสัยเธอเบรกเนาะเธอมานั่งกินกาแฟเธอก็เลยมีเวลามาเบิ่งน้องโอเคค่ะมื้อนี้ก็จะไปแล้วมื้ออื่นเป็นจะมาใส่ขี้ไก่นะคะ ถ้าแหนแดงสีแดงหมายความว่าขาดธาตุอาหารฟอสฟอรัสนะคะ ทุกคนใส่ขี้ไก่ขี้ไก่มีสารฟอสฟอรัสสูงเนาะเขาก็จะเขียวงาม นี่แหละจ้ะ นี่แหนแดงเจ๊มาละนี่ เขาเลยเรียกว่าแหนแดงเนาะ นี่เขาก็เลยเรียกว่าแหนแดงนะคะ เพราะมันเป็นสีแดงเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ขาดธาตุฟอสฟอรัสนะคะ ในขี้ไก่มีฟอสฟอรัสสูงเนาะโอเคเนาะจ้ะทุกคน โอเคเบนไปแล้วนะวันนี้นะเบนมาแนะนำแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครมาดูชมย้อนหลังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เบนด้วยนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะ ทุกคนนี่คือการเตรียมนะคะ เตรียมการอนุบาล เดี๋ยวหลังจาก วันนี้วันอะไรวันเนี้ย จำวันไม่ได้ วันนี้วันที่14แต่ไม่รู้วันอะไรวันพฤหัสหรือเปล่าหรือวันศุกร์ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อน ขอโทษที <laughs> บ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยแบบว่า บ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะก็เลยจำมื้อจำเว้นบ่ได้เนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเบิ่งกันมื้อนี้วันอีหยังคะทุกคน วันนี้วันศุกร์แล้วเหรอ เออวันศุกร์ที่14แล้ววันศุกร์หน้าเรามาดูกันเนาะว่าที่เบนทำไว้มันจะเป็นยังไงเนาะทุกคนนะโอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เบนมาใส่ ปุ๋ยคอกมาใส่ขี้ไก่มาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเบนจะมา ไล่ให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนการขยายเนื้อแหนแดงกะง่าย ๆนะคะเลี้ยงกะง่ายนะคะแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ทุกคน สำหรับเกษตรกรนะคะเบนแนะนำด้วยให้ปลูกนะคะ ให้เลี้ยงไว้นะคะอย่างหน่อยๆเพิ่นก็เป็นประโยชน์ต่อเป็ดไก่ หอย เพราะว่าทุกคนช่วงนี้ทุกคนกับโควิดเนาะจ้ะอยู่บ้านหากิจกรรมเฮ็ดนะคะ มันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งก็ได้นะคะเพราะเพิ่นหลายเฮาก็แค่ตักไปตากแห้งแล้วก็ไปคลุกกับดินปลูกเบนคิดว่าทุกบ้านก็ต้องปลูกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะปลูกไม้ใหญ่ไม้น้อยไม้ประดับไม้สวนไม้หยังก็ต้องปลูกอยู่แล้วเนาะทุกคนว่าบ่เฮาก็ใช้ประโยชน์จากแหนแดงแห้งนะคะ เพื่อที่จะไปบำรุงต้นไม้ของเฮาได้นะคะ คือแหนแดงนี่คือแบบครบเลยเหมือนปุ๋ยเลยนะคะ เป็นปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยที่ดีมากใช้ปลูกพืชได้อย่างดีเลยนะคะ เบนว่าเปรียบเทียบกับพี่มอสเลยแหละ แหนแดงนี่เนาะ ถ้ามีไว้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเบนไปแล้วนะคะ วันนี้สำหรับใครมาชมย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กด คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ ใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้นะคะ โอเคนะคะทุกคนไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย รักๆทุกคนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่แมวขอบคุณค่ะ